เตรียมไปทำข้าวผัด แล้วก็ผ่ากลางกลางหลังนะ กุ้งตัวใหญ่ไหมคะ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ ผ่ากลางหลังเพื่อที่จะเอาขี้กุ้งออกนะคะ กุ้งก็มีขี้นะคะ หัวเราก็เอาไปทอดได้ค่ะนะคะ เราไม่ทิ้งนะคะ ชอบกินหัวเหมือนกันนะ ใครชอบกินหัวกุ้งนะคะ เอาไปชุบแป้งทอดได้เลยนะคะ กรอบๆนะ อืมมันมาก หัวกุ้งนะคะ กุ้งนี้ล้างแล้วนะคะ ล้างก่อนที่จะไปแช่แข็งแล้วนะคะ แล้วเราก็พอเราจะทำกับข้าวเราก็เอาออกมา เพื่อที่จะให้น้ำแข็งละลายนะคะ แต่ถ้าล้างอีกรอบเนี่ย เดี๋ยวไข่เห็นไหมคะ ไข่กุ้งเนี่ยจะจะจะละลายไปกับน้ำมันนะคะหัวกุ้งชุบแป้งทอดก็อร่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงที่จะเตรียมอุปกรณ์เตรียมทำข้าวผัดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีข้าวผัด อันนี้ข้าวหนึ่งถ้วยเนาะ แล้วก็จะมีไข่สองฟอง ก็แล้วแต่ความชอบของแต่บุคคลนะคะ แล้วก็มีกุ้งค่ะ ลงมาก็จะเป็นหอมนะคะ หอมสีม่วง หอมหัวใหญ่เนี่ยค่ะ แต่สีม่วงนะคะ แล้วก็ กระเทียมนะคะ แล้วก็ มะเขือเทศนะคะ นี่ก็จะเป็นซอสแม็กกี้ค่ะ แล้วก็ นี่ก็พริกน้ำปลานะคะ อันนี้ก็มะนาว นะคะ มะนาวแล้วก็ เครื่อง ปรุงรสนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีเท่านี้นะคะ น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมัน แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนนะคะ รอให้น้ำมันร้อน ก่อนอื่นก็นี่เลยค่ะ ใส่กุ้งลงไปนะคะ โอ้ ตามด้วยกระเทียมค่ะ นะคะ ตามด้วยกระเทียมนะ ผัดให้สุกนะคะ ผัดให้กุ้งให้สุกก่อน ผัด หอมกระเทียมคลุกเคล้ากระเทียมให้เข้ากับกุ้งนะคะ ผัดให้สุกให้หอมนะคะ นี่ กุ้งก็ จะสุกแล้วนะคะ กุ้งสดสุกง่ายค่ะ กุ้งสุกแล้วกระเทียมหอมแล้วนะคะ ใส่ไข่ไปเลยค่ะ ไข่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็ตีในกระทะนะคะ ตีให้แตกไข่สุกแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็ข้าวเลยค่ะนะคะ ข้าวไปเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็ผัดข้าวนะคะ ตีให้เข้ากับไข่นะคะ มันจะได้เหลืองๆนะ พอไข่เข้าไปกับ ข้าวแล้วนะคะ เหลืองแล้วนะคะ ไงบ้างคะ ต่อขั้นตอนต่อมาเราก็ใส่นี่เลยนะคะหอมที่เตรียมไว้นะเพราะว่าที่ใส่ ทีหลังเพราะว่าหอมนี่เขาจะสุกเร็วเราแค่ไม่เอาให้มันสุกมากนะคะเดี๋ยวมันจะไม่ อร่อยนะ นะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็ใส่นี่เลยค่ะผงปรุงรสค่ะ นี่ค่ะผงปรุงรสใส่ลงไปนะคะ ต่อมาใส่ซอสลงไปเลยค่ะซอสที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยซอสแม็กกี้นะคะ ฉันจะใส่ซอสแม็กกี้เพราะว่าจะได้หอมๆนะคะทำให้หอม ก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เนี่ยก็หอมแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะดูสีสันน่าทานไหมคะ ขั้นตอนต่อมานะคะสุดท้าย ใส่มะเขือเทศมะเขือเทศนี่ทีหลังนะคะเพราะว่าเราจะไม่ให้มะเขือเทศสุกจนเปื่อยนะคะแค่พอเอาลง กระทะนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะปิดไฟได้นะคะ ปิดไฟเสร็จแล้วเราก็ เตรียมใส่จานเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะทานที่บ้านนะคะก็ตักใส่จานเลย นะคะ นี่ ชีวิตต่างแดนนะคะ ชีวิตต่างแดนคือเราต้อง ทำ ทานเองนะคะ มันไม่ได้ยากนะคะ ไม่ได้ยากเลยนะคะ ทำข้าวผัดนะ ใครๆก็ทำได้นะ นะคะ ลองทำดูนะคะ เราก็ใส่ตามที่แบบเราชอบนะคะ ทำอะไรก็ปรุงรสด้วย รสชาติที่เราชอบนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่จานเรียบร้อยนะคะ ข้าวผัดกุ้งเสร็จแล้วค่ะ